สวัสดีค่ะทุกๆคนตอนนี้นะคะ แมวก็ได้มาเยี่ยมแม่แอร์แล้วนะคะ แล้วก็เด็กๆด้วย
ก็เห็นไหมหนูทำเซอร์ไพรส์ให้พ่อของมามีอุบิเหตุ
ข่าวดี อ่าฮะ
ที่เอเวอร์แลนด์ตอนออกเอเวอร์แลนด์
ค่ะ ค่ะ
ก็เขาไม่อยู่เขาไปเลย
แล้วตอนนี้ป๊าป๊าจะกลับมาแล้วนะ
ก็ป๊าป๊าจะกลับวันนี้ก็หนูจะทำเค้กแอปเปิ้ลค่ะ
เย้
เย้
แล้วคนนี้ล่ะทำเป็นไหมเค้กแอปเปิลอ่ะ
ทำไม่เป็นแค่หนูทำเองก็ได้
โอเคเอม่าเก่งมากเลยลูกป๊าป๊าต้องดีใจในตัวเอม่ามากๆเลยนะ
แค่ต้องมีส้ม มี
ค่ะ
แป้งมีน้ำตาลก็มีแอปเปิ้ลแค่นี้เอง
พี่แมวเคยเห็นคลิปพี่แมวเคยเห็นคลิปของช่องแม่แอร์สะใภ้สวิสที่เอม่าทำพรุนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เป็นพรุนหรืออะพริคอตเป็นพรุนเค้กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เก่งมากเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเตรียมให้ป๊าป๊ากันนะเย้ อัญญาดา
พี่แมวไปซื้อแป้งเก้ลือมา
เย
เอา ส้มเอาน้ำตาลเอาแอปเปิ้ลก็ตัดแอปเปิ้ล
อ๋อเอม่าจะเตรียมแอปเปิลอยู่ที่นี่แล้วก็เดี๋ยวให้พี่แมวไปซื้อแป้ง
โอเค ใช่ เพราะน้องรู้มันอยู่ตรงไหนแป้งค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อแป้งแล้วก็เดี๋ยวพี่เอม่ากับอัญญาดามาช่วยกันทำเค้กให้ป๊าป๊าโอเคอัญญาดาโอเคไหม โอเคป่ะ
ก็หลานมันเล็กมากพี่แมวเดินมาดูเดินนี่นู่นนั่นก็เดี๋ยวพี่แมวมามันไม่ไกล
โอเคค่ะได้เลยเดี๋ยวป๊าป๊าต้องดีใจแน่ๆเลยเอม่าเย้
รู้ไหมทำไมหนูไม่สอนกับแม่หนูสอนที่โรงเรียนความพี่แมว พี่ คุณครู
ค่ะ
มิรยามมีวันเกิด
อ๋อ
ตอนเราอยู่ที่โรงเรียน
คุณครูมีวันเกิดอือฮ
ก็
ึ
มีครูบอก วันนี้เราจะทำเค้กให้
อืม
คุณครูคือห้ามบอกคุณครูทำเค้กพ่อเป็นเซอร์ไพรส์
อ๋อจำมาจากโรงเรียน
ก็ สองเค้กแอปเปิ้ลก็หนึ่งเค้กช็อกโกแลต
โอ้โห
ก็อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลยวันนี้เอม่าก็เลยจะทำให้ป๊าป๊าเลย
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่แม่ออกไปซื้อของให้นะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ เย้ happy แล้วนะคะคุณพ่อจะกลับบ้านแล้วนะคะ happy เลยนะคะตอนนี้แมวกับน้องอัญญาดานะคะกำลังจะลงไปซื้อแป้งทำขนมนะคะทำพาย <laughs> เซอร์ไพรส์พ่อมัดนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ โอ้โห happy แล้วนะคะเด็กๆ happy เลยนะคะจากที่เด็กๆเองก็ป่วยนะคะมีอาการไอนะคะมีไข้ด้วยนะคะ38 39นะคะตัวรุมๆพี่เอม่าเองเนี่ยวันนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะแต่ว่า พอรู้ว่าคุณพ่อจะกลับบ้านแล้วนั้นโอ้โหตื่นเต้นกันแบบยิ่งกว่าสุดๆไปเลยดูสิคะฟ้าเปิดด้วยค่ะทุกคน 3-4 วันก่อนหน้านี้นะคะฝนตกหนักมากนะคะแล้วก็อากาศแย่มากนะคะแต่วันนี้เนี่ยพี่ๆดูใช่ไหมคะอ่ะพี่ๆดูเขาหน่อยโอ้โห อัญญาดาจะกระโดดแบบในวิดีโอเลยใช่ไหม อึ๊บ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  <laughs> เก่งมากหนูชอบกระโดดเหรอคะหนู happy ใช่ไหมอ่ะป๊าป๊าจะกลับบ้านใช่ไหมอ่ะลูก โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ คนเก่งของเรานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แป้งของพี่เอมม่านะคะ นี่เลย นี่ไงอัญญาดานี่ของพี่เอมม่าไงคะ เราซื้อไปให้พี่เอมม่าใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่เอมม่าทำขนมนะ มากินพร้อมกันนะคะ อะไรคะอัญญาดามีอะไรวิตามินซีด้วยเหรอ เลิศมากเลยลูก รักษาสุขภาพดีงามมากเลยค่ะ นั่นไงเห็นไหมอัญญาดาไออัญญาดาต้องกินวิตามินนะ
พี่แมว
จ๋า
คือ ทุกครั้ง
ทำไมคะหนูจะเอาอะไรอีกคะลูก
ชอบอันนี้
หนูชอบอันนี้เหรอ มันคืออะไรอะคะ
มันคือโฟมา
มันคือโฟม่าเหรอ แล้วมันอร่อยไหม อ่ะเอาไปหนึ่งอันอ่ะไปเอาไปหนึ่งอันนะคะ
เดี๋ยวพี่มาไม่ชอบ
พี่มาชอบไหม
ไม่
อ๋อพี่มาไม่ชอบแล้วหนูจะกินคนเดียวได้ไหมอ่ะ
แต่หนูกินคนเดียวได้
โอเคค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อุ้ยตกแล้ว เก็บให้เขาก่อน ขอโทษค่ะ โอ้โห มีมารยาทมากนะ ขอโทษค่ะไป หนึ่งอันนะคะ
Vous avez l'appareil là.
Oui.
On va le
D'accord.
Oui, c'est bon. Vous avez bien un petit café?
Ah non, mais
Non. Alors, bonne journée. Au revoir.
Bonne journée. แล้วดอกไม้นี่ใครจะจัดคะนี่แม่แอร์ซื้อดอกไม้มาเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะจัดต้อนรับป๊าป๊ากับแม่แอร์กลับบ้านนะคะ บ้านจะได้สดใสกันนะคะ ดีไหมเด็กๆ
ดีมาก
ดีมากค่ะ
ใส่แบบนี้หรือว่าเอา
เดี๋ยวเราต้องตัดไหมคะนี่ไงพี่แมวเอามาให้ละเอมม่าจะทำไหมคะ เอมม่าทำคนเดียวเลยเหรอไม่มีใครช่วยเอมม่าเลยเหรอ
ตัดแบบนี้ใช่ไหม
ไม่มีใครช่วยพี่เอมม่าเลยเหรอนะ
ตัดแบบยังไงตัดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใครจะช่วยพี่เอมม่าจัดดอกไม้ไหมคะ เออจะกินอย่างเดียวเลยเหรอลูก นี่ดูพี่เอมม่าเห็นไหมเนี่ยพี่เอมม่าตื่นเต้นมากป๊าป๊าจะกลับมานะคะ พี่เอมม่าแกน่าจะโตรู้เรื่องแล้วค่ะ ว่าแบบอุบัติเหตุคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยการสูญเสียคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแกก็ร้องไห้หนักมากเลยนะแม่เล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็ทุกคนที่อยากจะรู้ว่า อ๋อแม่แอนเนี่ย รู้สึกยังไงนะคะโหแมวนี่ฟังแกเล่าอย่างละเอียดไป น้ำตาก็แบบร่วงไปนะคือ
เอาน้ำเอาให้หนูหน่อยค่ะ
หนักจริงๆค่ะค่อนข้างหนักมากนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วแม่ก็ผ่านพ้นไปได้นะคะ
น้ำเอาตัวนี้ใช่ไหม
เอาน้ำอันนี้ก็ได้ค่ะ ใช่เพราะว่านี้คือ เราใส่อันนี้ไว้แล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ happy ending ค่ะทุกคน
ตัดแอปเปิ้ลแบบนี้
ค่ะตัดแอปเปิลนะคะ
ให้แบบนี้ ต้องทำไม่เล็กที่สุดต้องแค่เล็กแบบนี้ ก็ อันนี้เอาไว้ไปก่อน อันนี้เอาไว้ที่นี่นะคะเดี๋ยวเราไปใส่ให้ในตู้เย็นตัวนี้ใช่ไหมได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราให้หนูหน่อยค่ะ นี่เอาใส่ อันนี้เอาไว้แบบนี้ อันนี้ต้องตัด
เดี๋ยวแม่ให้พี่แมวช่วยอะไรบอกนะคะโอเคไหม
ไม่ต้องค่ะ ถ้าหนูบอกพี่เหมียวมาช่วยเอ็มมาให้หนูหน่อยค่ะได้ไหมพี่เหมียวมาโอเค
โอเคจ้ะพี่แมวเป็นผู้ช่วยเอมม่านะคะ
โอเค พี่เหมียวอยากกินเหรอ
ไม่ค่ะของอัญญาดาค่ะ
อุ้ย
อัญญาดากินไหมคะ ใช่มาแล้วเรามาแกะกันอัญญาดากินอันนี้ไหม โอเคพี่ว่าแกะให้โอเคอัญญาดาแกะเองไหมคะ โอเคค่ะ อัญญาดาเอาน้ำมาสองแก้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเอาน้ำมาสองแก้วนะคะให้พี่มาหนึ่งแก้วให้อัญญาดาหนึ่งแก้วโอเค อ๋อแบบนี้เหรอคะเอม่า
ให้ดูพี่ๆได้ไหมนะคะ
อืมแบบนี้นะคะพี่ ต้องกดเบาๆแบบนี้เหรอคะพี่มา
ใช่เห็นไหมมันเดินแบบนี้
อืม โอ้โหหนูตั้งใจทำมากเลยลูก
อันนี้ต้องเอาส้มเกลือจิ้มเบาๆ ให้ไม่จิ้มแรงเพราะเดี๋ยวข้างล่างมัน
อ๋อ
จะถึงกระดาษก็เดี๋ยวกระดาษมันฉีกก็มัน
อ๋อ
เดิม
ให้เป็นรูเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ใช่ เล็กๆเบาๆที่สุด
อืมเบาๆที่สุด
ก็ต้องทำ ตรงนู้นตรงนี้ ต้องทำเยอะๆ นู่นพี่แมว
นี่คะมาหนูมาใส่อันนี้ค่ะ ไอดามาใส่วิตามินซีแล้ว
หนูถือใจสอง
เก่งมากเลยค่ะหนูถือได้สองอันเลยเหรอพี่แม่ว่าเดี๋ยวตกแน่เลยอ่ะหนูใส่น้ำเยอะเกินไปไหมลูก
ตอนนี้ เราไปเรียนนะคะหนูต้องเอาน้ำตาลค่ะ
โอเคค่ะแล้วคนนี้นะคะ
ต้องใส่ให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใส่ไปเลยปุ๊บ
เอาช้อนเล็กให้หน่อยนะคะ
ใส่ไปเลยค่ะปล่อยเลยค่ะอัญญาดาปล่อยมือค่ะ
ปล่อย
ใช่ค่ะอีกอันนึงให้พี่เอมม่าด้วยนะคะอันนี้เป็นวิตามินซีน้องอัญญาดาซื้อมาเดี๋ยวเรากินด้วยกันโอ เค
Oui, moi, tu as vu ça fait la cage.
ใช่ ผลการทดลองทางวิทยาศาสตร์
พอพอปล่อย
ใช่ค่ะโอเคปล่อยให้มันละลายก่อนนะคะโอเค
มีพี่
นี่ทำอะไรคะ
อ่ะ ต้องมันแบบนี้ต้อง
อ๋อใส่น้ำตาลลงไปบางๆบางๆใช่ไหมคะ
ใช่
มันละลายแล้ว ดูพี่
ละลายแล้วเหรอใช
พี่แมวห่นูตกใจหนูคิดรถชนพี่แมวพี่แมวทำนาน
โอ้ไม่หรอกค่ะเพราะน้องร้องไห้อะ น้องอัญญาดาสุดท้ายพี่แมวอุ้มมากลับบ้าน <laughs> พี่แมวเหนื่อยมาก
อัญญาดาคิดดื้อมาก
พี่มันยังใส่ไม่จังเลย
ไม่ได้ค่ะ ใช้เพลงไม่ได้ โอเคค่ะตอนนี้ ได้ใส่น้ำตาลข้างบนค่ะ
ใส่เยอะไหมคะ
ต้องแอปเปิ้ลมีต้องแอปเปิ้ลมีน้ำตาล
แค่นี้ก็น่ากินแล้วค่ะเอม่า น่ากินมากๆเลย อันนี้แผนกกินแอปเปิลนะคะ
ตอนนี้ ตอนนี้ต้องเอา
แผนกขโมยกินแอปเปิล
ไม่เป็นไรอัญญาดากินถ้าอัญญาดาอยากกินแอปเปิ้ลอัญญาดาเอาตรงนี้ตรงนี้มัน
โอเคค่ะ
เยอะเกินไป ก็ต้องตัดกระดาษด้วย
อ๋อตัดออกใช่ไหมคะ
ใช่ โอเค โอเคค่ะ อันนี้เราจะใส่ให้ในนี่ค่ะ
ลูกปิดได้ไหมพี่มา
ได้ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวพี่เอม่าใส่เข้าไปก่อนนะคะ
ได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะปิดได้แล้วค่ะแผนกปิดค่ะ
ไม่
ให้แผนกปิดนะคะให้แผนกปิดค่ะให้เขาได้ช่วยกัน น้องอยากช่วยเอมม่าค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรอกี่นาทีคะ
รอ18
20 นาที
20 นาที
โอเคค่ะมาม่าโทรบอกพี่แมวแล้วว่าต้องรอ20 นาที
20 นาทีมันทำนาน
20 นาทีมันนานเหรอคะ ร้านยาดาให้รอกี่นาทีอ่ะ5 นาทีเหรอ
มา
กี่นาทีดีคะ
5 นาที
5 นาทีพอเหรอ โอเคไหม
ป๊าป๊ามาแล้วเย้
เย้ อ่ะเร็ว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 ไหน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 
โอเค
ร้อนไหมคะ ได้ไหมคะได้ไหมคะ
เย้
ร้อนไหมคะร้อนไหมคะร้อนไหมคะ
ร้อนแค่อดทนไม่ได้
โอเคทำไงดีอ่ะให้พี่มาเอาให้ไหมอ่ะ
Papa, j'ai fait un gâteau pour toi.
สวัสดีค่ะ Welcome home ค่ะ
อัญญาถอยป๊าป๊าหน่อยลูก
อ่ะถอยให้ป๊าป๊าหน่อยค่ะถอยให้ป๊าป๊าหน่อยนะคะถอยให้ป๊าป๊าหน่อยค่ะ สวะ
Ça va.
สวะยังสวะอยู่เหรอ
Ça va.
ต้องสาวะให้ทุกคนแบบว่า
แม่เหนื่อยไหมขอบคุณกอมซี่กอมซา ขอบคุณค่ะพี่โป๊กกี้ ไหนดอกไม้เอาไหนให้มาม่าอันไหนให้ป๊าป๊าคะ
อันนี้คือถุงยา ถุงยาค่ะ
โหยยาเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะแล้วแม่จำหมดไหมคะว่าต้องป้อนยังไงนางพยาบาลจำได้ไหมหมดไหมพี่ปุ๊กกี้
ไปกับพี่ฟอสพี่เฝ้าอยู่
อ๋อ
ข้างกล่องมีข้างกล่อง
อ๋อข้างกล่องมีใช่ไหมคะโอ้โห
อันนี้ยาอันนี้แบบ ทำแผล
อืมแม่แกจะนั่งได้ไหมคะ
ค่ะ
นั่งได้ไหมนั่งได้เนาะ
พี่ก็ยังบอกว่าเก้าอี้นางตัวเนี้ยมันดีมันปรับขาวางได้
อืม
คือซื้อมือสองมาด้วยนะไม่คิดว่าจะได้ใช้แบบว่า
J'aimerais bien, tu sais ce que j'aimerais bien? Un verre d'eau.
โหนางฟ้า
J'ai trop soif.
เปลี่ยนชุดกันเองอะไรกันเองพี่เอม่าไหนพี่เอม่าเซอร์ไพรส์ป๊าป๊าไปไหนคะ
หายไข้เลย
Tu prends un verre, toi tu prends l'eau, d'accord?
ไม่ทะเลาะกันนะไม่ทะเลาะกันช่วยกันได้ค่ะแต่ไม่ทะเลาะกันนะคะ
Je prends le verre. Non, non.
ไปค่ะ
นี่ใครบ้าค่ะ
โอ้โห
เก่งมาก
เก่งมากเขาทำเองเลยนะน้องแมวลงไปซื้อแป้งให้เฉยค่ะพี่ปุ๊กกี้ใช่
เราไปซื้อที่ไหนมา
ในหมู่บ้านค่ะในหมู่บ้านค่ะใช่
ลงไปข้างล่าง
มีจัดดอกไม้สองอันให้มาม่าอันหนึงให้ป๊าป๊าอันหนึ่งโอ้
Bravo.
โอ้ กินได้ไหมคะมาม่า
Oui.
ค่ะเดี๋ยวเรากินกันนะคะพี่ปุ๊กกี้
Ouais, parce que je dois pouvoir me tenir là quand je... Tu vois? Faut que je puisse me tenir comme ça pour que ça tienne.
พี่ฟอส
Oui. Tu vois?
Comme Joy, chez elle, elle a plusieurs.
มัด ป๊าป๊ากวนได้แล้วว่ะป๊าป๊ากวนได้แล้ว No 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 เอ็มม่าเอ็มม่าอันไหน
Calme.
อันไหนดอกไม้ป๊าป๊าไหนดอกไม้มาม่าคะอันไหนของป๊าป๊าไหนของมาม่าดอกไม้
สองอันค่ะ
อ๋อสองอันให้ป๊าป๊ามาม่าด้วยกันใช่ไหมคะโอ้ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
พี่ปามันน่าใจนี่ว่าเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไหม
ฉลองค่ะทุกคนค่ะ ฉลอง
ฉลองส้มต
J'ai dit, mais on va pas réveiller.
แล้วก็ปลาย่างเราได้ยังคะยังเนาะ
Moi, j'étais là en train de regarder la télé, je me suis tourné la tête.
สักพักหนึ่ง
ำเขี่ยออกจากกัน
เขียวจาก
The flower is
ใช่ค่ะ
Is flower beautiful
ไม่ทำยังไงเอามันทำแล้วมัน
ยินดีต้อนรับพ่อมัดกลับบ้านค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณพี่ฟอสพี่บุ๊กกี้น้องแมว
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณพี่ปุ๊กกี้นะคะ ขอบคุณพี่ฟอสด้วยนะคะ
Du bon poisson.
แล้วก็เค้ก
Très bon.
Santé มาเตียว
หนูไปไทยให้พี่แมวตรงไหนป้าป้า
อ๋อไม่จะหา
ป้าป้าดิซาเต้
Santé.
ตั้งแต่
Et toi, papa, t'es à l'eau, hein. Tant que t'as les médicaments, t'es à l'eau. L'eau, l'eau, l'eau.
พี่แมวหนูไทยให้ป้าป้า
อืมขอบคุณมากค่ะได้ไหมคะ แม่กอดนิดนึงได้ไหมคะ กอดแล้วเหรอคะ แม่หอมยังคะ จุ๊บจุ๊บยังคะ
ไม่ใช่
พูดเหมือนพี่
จุ๊บจุ๊บใช่
ไม่จุ๊บไม่จุ๊บ
ชินไม่จุ๊บอยู่เหรอ
ไม่จุ๊บ
อ๋ออยากเห็นแม่ตอนแม่กอดตอนที่โรงพยาบาลนะคะแม่
เสียวขานางตอนนี้ยังแบบว่าเดี๋ยวให้นางนิ่งๆก่อน คือให้ทุกอย่างนิ่งก่อน
น้ำมาจะได้ถ่ายไหมเนี่ย <laughs> น้ำมาจะอยากน้ำมาจะได้เก็บ <laughs> FC ดูไหม ทุกคนอยากเห็น อ๋อเหรอ In hospital she take care you like this เนาะ ว้าว Good luck for you นะมัด You have good wife.
Amazing boy.
Amazing wife เลยเหรอ <laughs>
เก่งเก่งขึ้นแล้ว กวนได้แล้วหายห่วง
กวนได้แล้ว
แอบกังวลนิดนึง
ถ้ากวนเยอะไปแม่ก็อย่างนี้ค่ะ ดีดแม่ ดีดขา
Ouais, d'accord.
Avec
Tu m'as enlevé les béquilles en plus.
อุ้ยอุ้ยจ้า
เอา
อาวุธที่จะมาทำร้ายไอหรอก
อ๋อเขาก็จะเอาไม้ค้ำเค้กใช่ไหมคะ